วันนี้จะมาพูดถึงแอปกู้เงินยอดฮิตนะครับบนมือถือใช่หรอครับ แค่เรามีมือถือเครื่องเดียวครับ ก็สามารถโหลดแอปแล้วก็สมัครได้เลยครับ และข้อดีของแอปตัวนี้นะครับ ยื่นกู้ได้ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนครับทำให้เปิดโอกาสกับอาชีพอิสระ แล้วก็รับจ้างทั่วไป หรือว่าค้าขายแบบว่าที่ไม่มีจดทะเบียนนะครับ อีกทั้งจุดเด่นก็คืออนุมัติไวสุดภายใน ห้า นาทีนะครับ และด้วยจุดเด่นที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับมิจฉาชีพเลยสวมรอยแบรนด์นี้เยอะครับ แบรนด์นี้จริงๆเขาถูกกฎหมายจริงๆนะครับ แต่ที่จะไม่ถูกกฎหมายเพราะเราไปเจอมิจฉาชีพที่เขาสวมรอยนี่แหละครับ มาหลอกลวงให้โอนก่อน หรือว่าเก็บค่าธรรมเนียมใดๆก็ตามนะครับ ค่าเอกสารอะไรต่างๆนะครับ ยังไงวันนี้นะครับจะมาอัปเดตไม่ว่าจะเป็นโฉมใหม่นะครับ รายละเอียดอะไรที่ใหม่ๆนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ของแอปนี้กันครับ สวัสดีครับ Peppermoji Variety นะครับ ช่อง Financial Variety สาระดีๆเกี่ยวกับสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รูปกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา และจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆ ในครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็อย่างที่จ่าหัวไว้ตอนแรกนะครับ แอปเงินกู้ถูกกฎหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยอดฮิตตัวนี้นะครับ ในวันนี้ที่จะพูดถึงนะครับ ก็คือแอป Finnix ครับผมเรามาดูกันอย่างอัปเดตนะครับ ว่าปีนี้เขามีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Finnix เขาเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟินิกซ์ ดอท ซี โอ ตามนี้เลยครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ หน้าแรกจะเป็นอย่างนี้เลยครับ เราจะเห็นแบนเนอร์โฆษณาเขาด้านบนนะครับ ประชาสัมพันธ์ไว้ว่า สไลด์แรกนะครับ เขาบอกว่าสินเชื่อ Nano Finnix ตัวนี้เนี่ยกู้เงินแสนถูกกฎหมายนะครับ อนุมัติไวสุดใน ห้า นาทีนะครับ ส่วนสไลด์ที่สองนะครับ เขาบอกว่าสินเชื่อบุคคล Finnix เนี่ยสมัครง่ายอนุมัติไว เงินเข้าบัญชีทันทีครับ ส่วนสไลด์ที่สามนะครับ เขาบอกสินเชื่อ Nano Finnix น่าจะถูกใจนะครับ คนทำมาหากินนะครับ เพราะว่าเราสามารถยื่นกู้ได้โดยไม่ต้องใช้สลิปนะครับ มันจะเหมาะกับอาชีพพวกอาชีพอิสระนะครับ แล้วก็พวกค้าขายรับจ้างทั่วไปนะครับ ส่วนสไลด์ที่สี่นะครับ เขาบอกว่าสินเชื่อบุคคล Finnix วงเงินกู้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะครับ และดอกเบี้ยเขาต่ำนะครับ อยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูเงื่อนไขเขานะครับผม ส่วนสไลด์ที่ห้านะครับ เขาบอกว่าสินเชื่อ Nano Finnix ยืมหมื่นจ่ายต่ำสุดเดือนละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็เป็นทั้ง ห้า สไลด์ประชาสัมพันธ์ของเขานะครับ อยู่ด้านบนนะครับ พอเราเลื่อนลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ จะบอกว่าแอปกู้เงิน Finnix ตัวนี้เนี่ยถูกกฎหมายภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยครับ อันนี้จริงครับ ตรวจสอบมาแล้ว แต่หลายคนที่บอกว่า เอ้ย ทำไมโดนหลอก เพราะว่ามิจฉาชีพเขาไปสวมรอยนี่แหละครับ แล้วเราไปโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับ อันนั้นผิดกฎหมาย แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ ก็ Finnix เขาจะมีผลิตภัณฑ์อยู่ สอง ประเภทนะครับ หรือว่า สอง ตัวนี่เองนะครับ ตัวแรกก็คือสินเชื่อนาโน Finnix ติดปีกครับ ส่วนอีกตัวก็คือสินเชื่อบุคคล Finnix Ignite นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาขยายความและเจาะลึก สอง ตัวนี้กันนะครับ ยังไงลองเลื่อนลงไปดูข้างล่างก่อนนะครับ ว่าเว็บไซต์เขามีอะไรบ้างนะครับ เขาก็จะมีส่วนให้คำนวณค่างวดโดยประมาณได้เองแบบง่ายๆนะครับผม แล้วพอเลื่อนลงไปอีกด้านล่างนะครับ จะเป็นในส่วนของข่าวสารและโปรโมชั่นนะครับ พอเลื่อนลงไปด้านล่างอีกนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ จุดเด่นของ Finnix เขานะครับ ก็พอเลื่อนลงไปอีกนะครับ จะเป็นเรื่องของบทความนะครับ บทความดีๆของ Finnix เขานะครับ อย่างเช่น เจ็ด เทคนิคขายของบน TikTok ยังไงให้ปังนะครับ หรือว่าจะวิธีเลือกแพลตฟอร์มดิจิตอลที่เหมาะสมกับเรานะครับ อะไรพวกนี้เป็นต้น ลองไปหาชมกันได้นะครับ แล้วพอเลื่อนลงมาด้านล่างอีกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแอปเงินกู้ Finnix ตัวนี้เนี่ยพันธมิตรอะไรบ้างนะครับ แล้วล่างสุดของหน้าแรกของเว็บไซต์เขานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสารบัญอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับแอป Finnix นี่นะครับผม แล้วก็ทิ้งท้ายเบอร์โทรติดต่อแอป Finnix นะครับ ใครไม่แน่ใจว่าเราถูกหลอกหรือเปล่า หรือว่าต้องการข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรไปที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 สาม นะครับ ยังไงเรากลับไปดูที่ข้างบนกันครับ ผลิตภัณฑ์ สอง ตัวที่เราจะพูดถึงเจาะลึกในวันนี้นะครับ ก็จะมีสินเชื่อ Nano Finnix ติดปีกนะครับ กับสินเชื่อบุคคล Finnix Ignite ครับ ตัวแรกเรามาดูกันนะครับ จะเป็นสินเชื่อ Nano Finnix ติดปีกครับผม ตัวนี้เขาบอกว่าวงเงินกู้สูงสุดให้ หนึ่งแสน บาทนะครับ หมุนสบายไม่มีวันหมดอายุ คิดดอกเท่าที่ใช้ จ่ายขั้นต่ำได้ โปะได้ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม แล้วมาดูกันนะครับ เขาบอกว่าสินเชื่อ Nano Finnix ติดปีกเนี่ยดียังไงนะครับ จุดเด่นของเขานะครับ อย่างแรกเลยอนุมัติไวสุดใน ห้า นาทีอย่างที่รู้ๆกันนะครับ อย่างที่สองนะครับ ดอกเบี้ยต่ำนะครับ เพียง สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ แล้วก็เป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับ แล้วก็ผ่อนจ่ายตามใจนะครับ เขาบอกได้หมุนเงินต่อทันทีนะครับ จ่ายขั้นต่ำแค่ดอกเบี้ยจ่ายตามใจ หรือจะผ่อนจ่าย สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือนก็ได้นะครับผมถัดมาเขาบอกไม่ต้องใช้สลิป ไม่ต้องค้ำประกันนะครับผม ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวไม่ง้อเอกสารใดๆครับ โดยที่สามารถรับเงินสูงสุดได้เป็นหลักแสนนะครับ ที่เขาโฆษณาไว้นะ หมุนเงินกันสบายๆอุ่นใจในทุกสถานการณ์นะครับผม คุณสมบัติของเขาก็มีอยู่ ห้า ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ รายได้ แปดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถัดมาอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นรับจ้างทั่วไปหรือจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้นะครับผม หรือจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าลูกจ้างประจำก็ได้ครับผม หรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจทั่วไป หรือออนไลน์ก็สมัครยื่นกู้ได้ครับผม แล้วถัดมานะครับเขาบอกว่าต้องใช้อะไรสมัครกู้กับแอป Finnix ตัวนี้บ้างครับ ตามนี้เลยครับ บัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็มือถือเครื่องเรานี่แหละครับผม อย่างที่สามนะครับควรจะต้องมีแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy ไว้ในเครื่องนะครับ ยังไงก็โหลดรอไว้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับเลขพร้อมเพย์นะครับหรือว่าบัญชีไทยพาณิชย์นี่เองนะครับเวลาอนุมัติเงินมันจะได้โอนเข้าไปในบัญชีนั้นครับตัวนี้เราสลับมาดูสินเชื่อบุคคล Finex Ignite กันครับตัวนี้นี่เลยหน้าเว็บไซต์เขาบอกไว้เลยว่าวงเงินสูงสุดอยู่ที่ล้านห้านะครับผมแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับแต่ตามเงื่อนไขเขานะครับแล้วมาดูกันว่าใครที่ขอกู้สินเชื่อบุคคล Finex Ignite ตัวนี้กันได้บ้างนะครับเขาบอกว่ามีอยู่ ห้า ข้อนะครับข้อแรกเลยนะครับรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับแล้วถัดมาอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับและถัดมานะครับสัญชาติไทยและมีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับข้อถัดมาครับต้องเป็นพนักงานหรือลูกจ้างประจำนะครับผมตรงนี้เขาโฆษณาไว้ว่าใครที่สมัครแบงค์ไม่ผ่านนะครับก็มาสมัครตัวนี้ได้นะครับอืมข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกว่ามีบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับและลงทะเบียนใช้งานแอป เอส ซี บี Easy ด้วยนะครับผมส่วนสินเชื่อบุคคล Finex Ignite ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้อะไรในการสมัครขอกู้บ้างนะครับอย่างแรกเลยบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับแล้วก็ถัดมามือถือสมาร์ทโฟนเรานะครับแล้วก็ถัดมานะครับจะต้องมีแอป เอส ซี บี Easy ส่วนถัดมาใช้สลิปเงินเดือน หนึ่ง เดือนครับผมและสุดท้ายนะครับเลขบัญชีพร้อมเพย์นะครับหรือว่าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นี่เองครับเพราะว่าเวลาอนุมัติแล้วเขาจะได้โอนเงินเข้านี่เองครับ และในส่วนสำคัญประเด็นสุดท้ายนะครับมาดูวิธีใช้งานของทั้งสองสินเชื่อนี้กันนะครับ